คือตอนหนูขับรถกลับบ้านเลิกกองแล้วฝั่งตรงข้ามมีอุบัติเหตุค่ะแบบเหมือนรถพลิกคว่ำอยู่อีกฝั่งนึงแล้วหนูก็เลี้ยวมาคนละฝั่งกันแต่ว่าไปทับเอากับอะไหล่รถอีกคันนึงแต่หนูไม่รู้ว่าหนูทับอะไรตอนขับมาก็ดังตึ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 งหนูคิดว่าเอาแล้วหนูลากอะไรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ตกใจค่ะแต่ตอนนั้นดีที่มีแบบผู้จัดการอยู่แถวนั้นพอดีก็เลยแบบมาช่วย
หนูไปคนเดียวใช่ไหมครับ
หนูเลิกกองอะขับรถเองด้วยหน้าเสียเลยแบบตึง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 เอาแล้วหนูลากใครมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสรุปว่ามันเป็นแบบ
อ๋อไปคนเดียว
อะไหล่รถที่แบบเป็นเหล็กเส้นใหญ่ๆกับน็อตปักอยู่หนูก็ทำยังไงดีพี่ยามก็มาช่วยพยายามดึงออกดึงก็เป็นเสียงแบบ ลมยางออกมาหมดอะไรเงี้ยก็วุ่นวายก็ไปเปลี่ยนล้ออะไรกันนะฟาดเคราะห์ตื่นเต้นเลยอะแล้ววันนั้นคือจะไปหาหมอด้วยไม่สบายกำลังแบบเตรียมไปเข้าโรงพยาบาลเต็มที่เลยไม่ค่อยเคยเจอค่ะเพราะกับรถเงี้ยมันน่ากลัวถ้าถามหนูแก้ปัญหาไม่ค่อยถูกอะไรเงี้ย
ช่วงนี้ก็ไม่สบายเพิ่งแบบไป admit โรงพยาบาลมา
ใช่เพราะ พอแบบลองเราลุยงานแบบติดกัน7 วันเต็มอะไรเงี้ยแล้วมันป่วยแล้วมันไม่หายสักทีอะค่ะก็เลยต้องเอาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะต่อยาวเดี๋ยวมันจะแบบงานลำบากอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเริ่มแบบมีวันพักอยากมีวันพักสักวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นช่วงเรียนรู้อะตอนก็คิดว่าไหวพี่ก้าวรับเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถึงจะรู้ว่าจริงๆแล้วมันก็ร่างกายก็มีแบบวีคบ้างอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้เข็ดหรอกแต่ว่าบางทีเราก็อยากแบบพอทำงานอย่างเงี้ยพอมันหมดแรงมันก็จะแบบ อยากให้มันแบบเต็มที่กว่านี้ก็จะควรมีวันชาร์จพลังสักวันดีกว่าต้องกินข้าวตรงเวลาแล้วก็โดนห้ามกินเผ็ดด้วยค่ะ
บอกว่าจะมีน้องใหม่อะไรอย่างงี้มาใช่ไหม
ไม่นะคะไม่ได้พูดอะไรอ่ะ
ถ้าน้ำตาลต้องเข้าสังกัดเดียวกันกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ยินดีค่ะ จะได้มีเพื่อนเยอะๆเป็นแบบเป็นครอบครัว
ใบเฟิร์นเจอบ้างยังครับตอนนี้
เจอน้ำตาลเหรอคะตั้งแต่หลังจากเขากลับมายังไม่ได้เจอเลยค่ะ
ใช่ อ๋อ แต่ส่วนตัวก็เห็นว่ามีแบบไป meeting อะไรอย่างงี้กันที่ร้านใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ก็มีเจอกันบ้างแต่แบบเวลาน้องใหม่จัดงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยบ้าไม่ก็จริงๆเราก็เป็นแฟนคลับเขาเนาะก็ภูมิใจในตัวเขาถ้าเกิดมีโอกาสได้อยู่ด้วยกันหรือร่วมงานกันจริงๆแค่นี้มันก็ดีแล้วเป็นมิตรภาพที่ดีอะค่ะ